จะทำอะไรกันอะ หยุดนะ อย่านะ หยุด หยุด ฝันแล้วเนี่ย
ฮัลโหลครับเมย
นะ ไม่ขอถามอะไรหน่อยดิ ระหว่างปอยกับเชอแตมในที่ทำงานอะ เขายังไงกันหรอ พอดีว่าไม่ฝันแปลกๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
เท่าที่เห็นนะ นายก็ดูเขาเป็นเพื่อนร่วมงานกันปกติอะ ไม่เห็นมีอะไรพิเศษนะ
งั้นก็คงแค่ฝันแหละ แต่เซนส์เมยมันบอกยังไงก็ไม่รู้ว่า เอางี้ได้ไหมอ่ะ แน็กมาหาเมยที่บ้านหน่อยได้ไหม
ได้สิ งั้น เดี๋ยวรีบไปนะ
Morning ครับ ผมทำอาหารเช้าไว้ให้คุณด้วย มากินก่อนสิครับ ไปนั่งก่อนเลยนะ หอม
นี่กิ๊บผมใคร
เฮ้ย ผมหาตั้งนานอ่ะ ของเจ้าเท็ดดี้ แหม ผมหาตั้งนานเลยนะ เดี๋ยวคุณกินมื้อเช้าก่อนเดี๋ยวผมไปทิ้งขยะแป๊บนึง
ไหนบอกไปทิ้งขยะไง ไอ้บอย ขอโทษนะคะฉันน่าจะจำผิดคนอ่ะขอโทษค่ะ
ครับ
ออกมาข้างนอกทำไมคนเดียวครับ อากาศมันร้อนนะแถม ฝุ่นก็เยอะด้วย เข้าบ้านกันเถอะครับ
ไปกันเถอะ
ตอนนี้เมย์เขาไม่อยู่บ้านนะครับ
คุยกับใครอ่ะ
อ้าว เมย์มาพอดีเลย มาคุยกับแม่ก่อนสิ เมย์มาแล้วครับ
สวัสดีค่ะแม่ ค่ะ สวัสดีค่ะ จะให้คุยกับแม่ทำไมไม่บอกกันก่อนน่ะดูสภาพเมยดิ หน้าก็ไม่ได้แต่งผมก็ไม่ได้สระแต่งตัวก็โทรมเนี่ย
ก็ธรรมชาติดีออก
ก็มันไม่สวยไง
นี่ จะสวยหรือไม่สวยผมก็รักคุณในแบบที่เป็นคุณนะ
จริงเหรอคะ
จริงสิครับ งั้น เดี๋ยวผมมานะ
รหัสผ่าน ก็ยังเป็นวันเกิดฉันนี่ ทำไมมีแชทแม่ตั้งสองอันนะ
ไม่คือผมลืมโทรศัพท์ ผมลืมโทรศัพท์
เชิญแตม มันหมายความว่ายังไงคะ
คุณพูดอะไรอ่ะผมไม่รู้เรื่อง
อย่ามาเฉยๆนะ ฉันเห็นหมดแล้วในข้อความอ่ะ แล้วเปลี่ยนชื่อเขาเป็นคำว่าแม่เนี่ย ทำไม ผู้หญิงคนนั้นมันแก่รุ่นราวคราวเดียวกับแม่คุณเหรอ
ไม่พูดอะไรอ่ะผมไม่รู้จริงๆอ่ะ
คุณไม่ต้องมาแก้ตัวอะไรทั้งนั้นน่ะ ที่คุณทำดีต่อหน้าฉัน เพราะคุณจะทำลับหลังกับฉัน ในเรื่องแบบนี้หรอ
ไม่คือ
ฉันว่าแล้วเชียว ว่าเส้นของผู้หญิงมันไม่เคยพลาดอ่ะ
ฟังผมก่อนนะเมย ไม่ใช่อย่างที่เมย
ตอแหล
เออ รู้แล้วอย่างนี้เมยจะเอาไงอ่ะ เอาไงก็ว่าไปดิ
มึงคิดว่ามึงทำเฮี้ยได้คนเดียวเหรอ กูจะบอกอะไรให้นะ ว่าสิ่งที่มึงทำ กูเองก็ทำเหมือนกัน
หมายความว่าไงวะ
เมย เรียกเรามามีอะไรอ่ะ
ไอ้แน็ก นี่ ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ก็มึงทำเรื่องชั่วๆตั้งแต่เมื่อไหร่อะ ในสมัยเนี้ย มันไม่มีผู้หญิงคนไหนหน้าโง่มานั่งร้องไห้กับผู้ชายชั่วแบบมึงแล้วนะ ทำไมคิดว่าตัวเองหล่อนักหรือไง เล่นชู้แบบเนี้ยมึงไม่อายหรอ
ก็ชั่วเหมือนกันนั่นแหละ
เออก็จะทำไมอ่ะ
แล้วเอาไงอะว่ามาดิ พูดดิ
บอย
นี่มันเรื่องอะไรกันอีกอะ
ที่ฉันให้เธอมาเนี่ย ก็เพราะอยากให้เธอ มาช่วยมันขนข้าวของออกไปจากบ้านของฉันอะ ข้าวของที่อยู่ในบ้านเนี่ย ที่พวกเธอเคยใช้ร่วมกันอะเอาออกไปให้หมดเลยนะเพราะฉันไม่อยากใช้ต่อแล้ว
เออ ไปก็ได้เว้ย อย่างน้อย ฉันก็มีแฟนใหม่ที่สวยกว่าหุ่นดีกว่ารออยู่ ไปกันเถอะ
แฟนใหม่อะไรกัน ใครจะไปอยากคบกับแก ฮะ ฉันก็คิดว่า เราก็แค่สนุกสนุกกันอะ ไม่ใช่หรอ อีกอย่าง นายนอกใจแฟนนายอะแล้วมาคบกับฉัน นายคิดว่ามันดีแล้วหรอ แล้ววันหนึ่งถ้าฉันมาคบกับนายอะนะ นายก็คงนอกใจฉัน เหมือนที่นายทำกับแฟนนายเหมือนกันอะ ใครจะไปเอาคนแบบนายอะสภาพ ฉันไปนะบ๊ายบาย
เดี๋ยวเชอแตม เดี๋ยวก่อนเชอแตม เมยคือ
เฮ้ย นี่ยังไม่เข้าใจอีกเหรอ ว่าเมยเขามีแฟนใหม่แล้วอะ นี่ ยังจะหน้าด้านมาขอคืนดีเขาอีกเหรอ ถ้าเป็นลูกผู้ชายอะ เป็นกูเดินออกไปแล้วเว้ย
เมย หลังจากนี้ผมสัญญาเลยนะว่าผมจะเป็นผัวที่ดี
นี่มึงไม่รู้เหรอ ว่าผัวที่ดีคือผัวใหม่ นี่ เมื่อก่อนฉันก็เคยคิดนะ ว่าผู้ชายหน้าตาดี นิสัยมันจะเหี้ย แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ผู้ชายหน้าตาเหี้ย นิสัยมันก็เหี้ยได้เหมือนกัน มึงออกไปเลยนะ
เออ กูไปก็ได้
เฮ้ย เราขอโทษนะ เราไม่ได้ตั้งใจจะ นี่เมย เธอคิดดีแล้วเหรอ ที่จะทำแบบนี้
ฉันขอโทษนะ ที่ลากนายเข้ามาเกี่ยว
ไม่เป็นไรเลย ฉันไม่รังเกียจนะ ถ้าเกิดว่า เราจะคบกันจริงๆอะ เธอก็รู้ไม่ใช่เหรอ ว่าฉันแอบชอบเธอมานานแล้วอะ อ๋อ ได้สิ งั้น เดี๋ยวรีบไปนะ เฮ้ย นี่ยังไม่เข้าใจอีกเหรอ ว่าเมยเขามีแฟนใหม่แล้วอะ นี่ ยังจะหน้าด้านมาขอคืนดีเขาอีกเหรอ ถ้าเป็นลูกผู้ชายอะ กูเดินออกไปแล้วเว้ย ฉันขอ เป็นคนเยียวยาหัวใจให้เธอเองได้ไหม
พูดอะไรเนี่ย
งั้น เราเป็นแฟนกันนะ
อืม
ต้องร้องไห้แล้ว